ก็ขอเจริญพร ญาติโยม สาธุชนทั้งหลายที่ ให้เกียรติติดตามรับชมรับฟังเพจไลฟ์สดวัดคีรีวงศ์ ในค่ำคืนนี้ ก็มาพบกันตามปกติเวลาดังเดิม 1 ทุ่มเป็นต้นไป เมื่อกริ้งกรังลายเด้งขึ้นมาแล้ว เป็นการส่งสัญญาณว่ามาแล้ว1 ทุ่ม เพื่อเรียนรู้ ดูแลสุขภาพ เกี่ยวกับการใช้ยา เป็นการสืบสานสืบต่อภูมิปัญญาของชาติ แถมยังเป็นประโยชน์ในการได้เรียนรู้ ถึงคุณถึงโทษและประโยชน์ ในการใช้อย่างถูกต้องถูกวิธี ในค่ำคืนนี้ ก็เหมือนกัน เราก็จะเสนอเป็นตอนที่ 350 ในค่ำคืนนี้ เพื่อให้เราท่านทั้งหลาย จะได้เข้าใจเกี่ยวกับ การใช้สมุนไพร จากเจอิทไม่มาใส่แคปซูลเลยนะเจอิทนะ โยมป๊อกจำผิดนะโยมป๊อกแกมาวันอาทิตย์โยมป๊อกเอ้ยพี่ท่านสมพรมาวันอาทิตย์นะ ในค่ำคืนนี้เราก็จะได้มา พร้อมกัน แล้วก็จะได้หาข้อ สาระเรียนรู้ว่าถ้าเรามีปัญหาสุขภาพเราจะใช้อะไรในการดูแลสุขภาพ เรามีปัญหาเรื่องปวดหลังปวดเอวปวดข้อเข่ามีปัญหาเรื่องเลือดมีปัญหาเรื่องลม เราควรจะใช้สมุนไพรอะไร ในการดูแลสุขภาพ เตรียมสมุดปากกาเรียบร้อยเพื่อจะ จด และจำสิ่งดีๆไว้อาจารย์ก็ขอเจริญพร ทุกคนทุกท่านที่ขึ้นนะพอบางครั้งไอ้เน็ตมันก็ขึ้นไม่ทันโยมต้องขออภัยด้วย เมื่อคืนก็พูดถึงคณะ วันนี้เราก็จะพูดถึง สมุนไพรที่จะดูแลเรื่องเกี่ยวกับปวดข้อเข่าปวดต่างๆจะแก้ไขอย่างไร นะ แก้ประมูลปากกา ใครที่มีอาการดังต่อไปนี้โยม อาการดังต่อไปนี้คืออาการเช่นไรเช่น ข้อเข่าอักเสบ นะ ข้อเข่าอักเสบ ข้อเข่าอักเสบปวดบวม มีสภาวะผิดปกติของข้อเดินและดังคลอกแคลกคลอกแคลกในข้อเข่า ในข้อเข่าเป็นปัญหาโยมปราณีทาแป้งเจริญพรทุกคนนะจ๊ะ เป็นปัญหาในการดำเนินชีวิตนั่งก็เดินก็เหมือนมีอะไรทิ่มแทงในข้อเข่า ในข้อเข่าบ้างในข้อแขนข้อต่างๆบ้าง คนโบราณเนี่ยเขาว่าดีเขาฉลาด เขาก็เลยสอนลูกหลาน ว่าควรจะใช้ สมุนไพรนะสมุนไพรอะไรเนี่ยคือคนโบราณเขาจะเป็นแบบนั้น ทีนี้มันก็เลยเป็นภูมิปัญญาที่จดบันทึกที่ถ่ายทอดกันวิธีการเรียนของคนโบราณก็คือ จะเป็นการส่งสัญญาณแบบเรียน ปากต่อปากท่องจำกัน แล้วก็เป็นการจดบันทึกเจริญพรโยมอุดออสเป็นพิมลสุชาติขวัญจิต เป็ดอาจหาร โยมลีอาตมาจะปิดโยมลีวันอาทิตย์แกมาวันอาทิตย์ อาพรสังแก้วอาจารย์ ศิริยากรทองอาจอาจารย์ ก็ ก่อนจะเข้าสู่สาระดีๆ เราก็จะมา คุย จัดงานก่อนนะ ก็การมากรรมในการจัดสมุนไพรก็ต้องเลื่อนไปก่อนเนื่องจากว่าขอทางราชการขอความร่วมมือมาว่าให้เลื่อนไปก่อนเราก็ต้องเลื่อน ส่วนกิจกรรมวันที่ 4 5 6 กุมภาก็จะเป็นการอบรมสมุนไพรในการใช้สมุนไพร4 5 6 รุ่นที่ 6อาจารย์รุ่นที่ 6 ในการดูแลสุขภาพวิราดาคำเจริญเจ้าเจริญพร เอาละเข้าสู่กระบวนการคุณปู่เล็กถามยังไม่ได้ตอบว่าอายุกี่ร้อยปีแล้วคุณปู่ อายุเท่าไหร่คุณปู่บอกหน่อยว่าอายุเท่าไหร่นะคุณปู่นะ อาจจะ100 ปี200 ปี ในค่ำคืนนี้เราจะเสนอสมุนไพร ในการดูแลสุขภาพใครที่มีปัญหาปวดข้อปวดเข่าปวดอักเสบต่างๆนานา ก็แล้วแต่อาการ ก่อนที่จะไปหาหมอฉีดยา ก่อนที่จะไปหายาฝรั่งกิน ลองใช้ยาข้างบ้านวราวุฒิเจริญพรใช้ยาข้างบ้านใช้อย่างไรหนึ่ง ถามก่อนว่าทุกคนรู้จักใบหม่อนไหมโยม รู้จักใบหม่อนไหมคะถามก่อน ใบหม่อนที่เรามีลูกกินเปรี้ยวๆหวานๆน่ะบลูเบอรี่ใบหม่อนนั่นน่ะทุกคนรู้จักไหมเจริญพรโยม
ธเนศ
ยา เวรินนันเจริญพร ทุกคนรู้จักไหมใบหม่อน ใครรู้จักใบหม่อนส่งสัญญาณมาก่อนรู้จักค่ะคุณปู่เล็กคุณปู่เล็กอายุกี่ร้อยปีแล้วหนูไม่บอกเลย คุณปู่นี่อายุต้อง90ขึ้นไปแหละนะทุกคนรู้จักใบหม่อน เรารู้ว่าใบหม่อนมีประโยชน์มากมายแต่ในค่ำคืนนี้ เราจะบอก โยมสุชาติรู้จักขอบคุณเราจะบอกวิธีการเอากิ่งของใบหม่อน กิ่งใบหม่อนกับน้ำมะนาว นะ มาต้ม มาทำ เป็นน้ำสมุนไพร ในการดูแลสุขภาพ ทำยังไง คนที่มีปัญหาปวดหลังปวดเอวปวดข้อเข่าต่างๆจำไหมโยมโยมเปรมปัน โยมสมคิดจำไหม น้องกาเจริญพรทิติพรตานี ช่วยเมือง <coughs> เมื่อรู้จักเสร็จเรียบร้อยขั้นตอนต่อไปเอาไม่เอาใบนะโยมฟังให้ดีนะ ไม่เอาใบเอากิ่งของต้นใบมน เอากิ่งของต้นใบมนล้างให้สะอาดปัญจิตเจริญพร เอากิ่งของใบมนล้างให้สะอาดแล้วก็มาสับ ให้เป็นชิ้นบางๆๆๆชิ้นเล็กๆถ้าที่เล็กได้ เมื่อได้ชิ้นเล็กๆถ้าที่เล็กได้แล้วเสร็จเรียบร้อยเอาหยิบมาสองกำมือเอากำมืออย่างนี้หยิบขึ้นมาสองกำมือหนึ่งกำมือใส่หม้อสแตนเลส อีกกำมือหนึ่งกำมือที่สองใส่หม้อสแตนเลสอาจารย์โยม เมื่อได้ใบหม่อนสองกำมือแล้ว ทำยังไงต่อ เมื่อได้ใบหม่อนมาสองกำมือแล้วเติมน้ำลงไปโยมเอาแบบเข้มข้น อาการเป็นอยู่ค่ะเปรมฝันค่ะ ใส่น้ำ1 ลิตรอาคมเจริญพรนะเอาแบบเข้มข้นเพราะว่าเราใช้ใบหม่อนขออภัยเราใช้ก้านของใบหม่อนมารักษาอาการปวดถ้าไม่ปวดก็ไม่ต้องทำกิน ใส่สองกำมือใส่น้ำ1 ลิตร ต้มจนเดือดนะโยมประมาณครึ่งชั่วโมง พอเดือดแล้ว ก็กรองมาแต่น้ำยกไว้ เข้าใจแล้วนะ เอาใบหม่อนสับเอากิ่งของใบหม่อน สับเป็นชิ้นเล็กๆๆๆๆเมื่อได้ชิ้นเล็กๆๆเสร็จเรียบร้อย ก็คือล้างแล้วนะผ่านกระบวนการทำความสะอาดแล้ว หยิบมาสองกำมือเนี่ยหนึ่งกำมือใส่หม้อสแตนเลสกำมือที่สองใส่หม้อสแตนเลสใส่น้ำไป1 ลิตร ต้มประมาณ30 นาที เมื่อต้ม30 นาทีเสร็จเรียบร้อย กรองเอาแต่น้ำโยม กรองแต่น้ำ เมื่อกรองแต่น้ำวิธีการรับประทาน สำหรับคนที่มีปัญหาปวดข้อต่างๆบวมอักเสบ ปวดข้อ บวมอักเสบต่างๆปวดหลังปวดเอว นะวิธีการรับประทาน วิธีการรับประทาน ให้รับประทานก่อนรับประทานนะจ๊ะตักมา1แก้วกาแฟ บีบน้ำมะนาวประมาณ10หยด บีบน้ำมะนาวประมาณ10หยดลงไป บีบน้ำมะนาวประมาณ10หยดลงไป กวนให้เข้าด้วยกัน แล้วก็รับประทาน ก่อนอาหารเช้า1แก้วกาแฟ ก่อนอาหารเย็น1แก้วกาแฟ ที่เหลือโยมต้องอุ่น ถ้าไม่อุ่นโยม มันจะเปรี้ยวมันจะเสีย ประมาณสัก1อาทิตย์โยมเฉลียวโยมสติโยมวียูเจริญพรพิเตชินกรพนม แล้วก็ PEN นะ เหลือแค่อุ่นไว้ ประมาณทั้งอาทิตย์หนึ่งโยม อาการที่ปวดหลังปวดเอวปวดข้อเข่าต่างๆบวมอักเสบ ก็จะทุเลาลงเยอะ เมื่อหมดทำกินใหม่ เมื่อหมดทำกินใหม่ประมาณ สัก15วันนะโยมเกือบ 100% ข้อห้ามห้ามกินน้ำเย็นของหมักดองปลาเค็ม3อย่าง ก็ห้าม น้ำเย็นห้ามกิน ของหมักดองปลาเค็ม3อย่างห้ามเด็ดขาด นี่แค่กิ่งของใบหม่อนนะโยม ทุกคนรู้จักใบหม่อนลูกก็มีประโยชน์ ใบก็ ทำเป็นแกงจืด ใบของใบหม่อนทำเป็นแกงจืดได้ ทำเป็นแกง ทำห่อหมกได้ทำได้หลายหลายอย่าง แต่เมนูในค่ำคืนนี้ตอนที่350นายโยมนิรมนต์เจริญพรเรืองโรจน์ เราเข้าใจกระบวนการแล้วว่าทางบ้านใบหม่อนเนี่ยขยายวิธีการขยายพันธุ์ก็คือเอากิ่งของใบหม่อนมาปักไว้ ประมาณสัก 2-3 อาทิตย์มันก็เป็นแล้วโยม แล้วก็คอยตอกคอยแต่งไว้ปากก็เป็นรอบรั้วครัวบ้านเรา ประโยชน์ของใบหม่อน นี่คือ แก้อาการเกี่ยวกับปวดและอักเสบ
อัมพร
ต่อไป เราก็ได้ทราบกระบวนการแล้วอันนี้คือเป็นประโยชน์ว่าอ๋อ ย้ำว่าเขาย้ำว่าอาตมาบอกว่า2กำมือ โยมก็ต้องใช้2กำมือ ไม่ใช่ก็บอกว่า2กำมือโยมใส่4กำมือ ไม่ใช่ อันนี้คือการใช้ยาปริมาณที่เกินความพอดี จะทำให้เกิดอันตราย กินมากก็ไม่เห็นผล กิน มากก็ไม่เห็นผลแถมยังเป็นปัญหาอีกจ้า26 77นี้ไปช่วยบรรจุยาเจ้าค่ะแอลวิไลจินดาจ้ามากันกี่คนโยมแอล พากันมาหลายหลายคนนะจ้าโยมแอล การใช้ยา อะไรก็ตามโยมที่อยู่ในใกล้ตัวเราสิ่งสำคัญที่สุด คือรู้ปริมาณสัดส่วนการกินข้อห้าม4คนโยมแอวโอ้40คนขอบคุณมากเอามาตั้ง40คนนะโยมแอว นะ ขั้นตอนต่อไปเกล็ดต่อไป เกล็ดที่351นะเกล็ดของ351วิธีการทำ สมุดอี้ ใบ วิธีการทำใบสมุดอี้ใบมน เพื่อ ดูแล เกี่ยวกับสายตา เพื่อดูแลเกี่ยวกับสายตา ทำยังไง ก็เอาใบหม่อนมาล้างให้สะอาด เอาใบหม่อนมาล้างให้สะอาด1กำมือ เมื่อได้ใบหม่อนล้างให้สะอาดแล้ว1กำมือแล้ว ก็ หั่นฝอยๆหั่นฝอยๆแล้วก็ใส่เกลือนิดหน่อย บีบน้ำผึ้งลงไป ประมาณ1ช้อนชา น้ำครึ่งแก้วกาแฟ น้ำครึ่งแก้วกาแฟโยมฟังให้ดีนะ น้ำครึ่งแก้วกาแฟ แล้วก็พอใส่เครื่องปั่น นำไปใส่เครื่องปั่น แล้วก็ปั่นนะโยมชัยโรจน์นะเจริญพรนะทุกคน VIS เจริญพรพรชนกเจริญพร เอาไปปั่นจนกลายเป็นสมุดอี้เป็นครีม ก็จะได้น้ำเขียวแล้วก็เป็นเขียวจนเป็นครีมเลย ก็จะมีรสชาติ เปรี้ยวๆจืดๆเล็กน้อยแล้วก็เค็มเล็กน้อยไม่เค็มนะโยมอย่าใส่เค็มเยอะใส่เกลือเล็กน้อย ประโยชน์ วิธีการรับประทาน วิธีการรับประทานก็คือ วันละ1ครั้ง วันละ1ครั้ง นะจ๊ะโยม กิน หลังอาหารวันละ1ครั้ง คือเมื่อเราปั่นเรียบร้อยแล้วก็เทใส่แก้วกลับคืนมา แล้วก็ตักกินดูแลสุขภาพวันละ1ครั้งโยม14วัน ตาที่มีอาการมีปัญหาเรื่องดวงตาต่างๆก็จะดีขึ้นโดยลำดับ เมื่อหมดแล้วพรุ่งนี้ก็ทำใหม่ อยากจะให้กินได้1เดือน อาจารย์โยมอยากให้กินได้1เดือน ควรงดเว้นข้าวเหนียวปลาเค็มและผักดอง3อย่างสำหรับดวงตา ได้เมนูไปแล้ว ในค่ำคืนนี้นะเจริญพรโยม บัวชมพูเอาในต้นและก็สมศักดิ์เจริญพรทุกคน ทวนใหม่ สูตรแรกจำได้หรือยังอาจารย์ที่ลพบุรีทั้งลมทั้งฝนเนตรติดมา จ้า อะไรเนตรติดมาก จ้ามานพ กินไหม สาโรอะไรเนตรติดไหม เดี๋ยวก็โตมาเดี๋ยวก็โตนะจ๊ะโยม เดี๋ยวก็โตนะจ๊ะโยม เดี๋ยวก็โตนะจ๊ะกำลังไลฟ์สดอยู่ ทวน ในค่ำคืนนี้เราท่านทั้งหลายกำลังรับชมรับฟังเพจไลฟ์สดวัดคีรีวงศ์ กัญญาภูมิปัญญาสมุนไพรไทยหมอพื้นบ้านสำหรับหลวงปู่ ในการดูแลสุขภาพ มีสมุนไพรแก้ปวดสะบักจะปมไหลชาถึงไหมคะก็บอกไปแล้วโยมผันจิตเมื่อกี้บอกไปแล้ว ถ้าอย่างนี้ก็ต้องนวดประคบนะจ๊ะโยมผันจิต บอกไปแล้วตอนที่350การใช้กิ่งของต้นใบหม่น ล้างให้สะอาด สับเป็นชิ้นเล็กๆ2กำมือต้มน้ำ1 ลิตรต้มครึ่งชั่วโมงเมื่อเดือดแล้ว ก็บีบมะนาวใส่ 5-10 หยดแล้วก็รับประทาน เช้าแก้วเย็นแก้วจะช่วยบรรเทาอาการ เกี่ยวกับอาการปวดบวมอักเสบตามข้อต่างๆปวดหลังปวดเอว ได้อย่างดี นี่คือตอนที่ 351ต่อไปตอนที่352มันมาตอนนี้มันตอนที่350ต่อไปตอนที่351คือสมุดอี้ใบ
เอ็ด
มน นะเขาใช้ใบไม่ได้บอกให้ใช้ลูก คือเอาใบหม่นมาล้างให้สะอาด1กำมือ แล้วโยมก็ล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วนะหั่นฝอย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  เมื่อหั่นฝอยฝอยเสร็จเรียบร้อย โยมก็นำไปใส่ในเครื่องปั่น เติมเกลือเล็กน้อยน้ำมะนาว1ช้อนชา น้ำ ครึ่งแก้วกาแฟ แล้วก็ปั่นจนเป็นครีมเลยเป็นสมุนอี้แล้วก็เทใส่แก้วกลับคืนมา ก็ใช้รับประทาน หลังอาหารวันละ1 ครั้ง ครับประคุณและประโยชน์ช่วยดูแลดวงตาตา นะจ๊ะเพราะฉะนั้น ในค่ำคืนนี้เราได้รับเกล็ดยาไป2 เกล็ดในคืนวันอะไรวันนี้วันศุกร์
วันศุกร์ครับ
ที่ 21 มกราคมก็เดือนมกราวันนี้ก็ติดเท่าไหร่วันนี้
21
8,000 กว่า
8,000
8,640 คนโอไมครอน
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมพิสิทธิ์นะครับ
เราก็
ครับ
ต้องดูแลสุขภาพกันด้วยนะจ๊ะโยม หาสมุนไพรกินมาเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน
ผมแจ้งผมเป็นคนของ
อย่าติดโรคร้าย ก่อนได้รับยาจากวัดแจกกันทั่วกันหมดแล้ว ก็กินไว้คนที่มีท้องคนที่มีโรคหัวใจและเด็กต่ำกว่า12ห้ามรับประทาน
อืม
กินยาเสริมสร้างภูมิคุ้มกันไข้พิษไข้การ
ตอนนี้ผมอยู่ที่วัด ผมอยู่ที่วัดคีรีวงศ์
ถ้าไม่มีก็ inbox เข้ามา
อ่า
นะโยมนีสละเจริญพร
ทีนี้ ผมไม่ได้นะครับเพราะว่า
ต่อไปก็จะเป็นหัวข้อธรรมะก่อนนอนในค่ำคืนนี้
คีรีวงศ์ เป็นวัด
นะ
คีรีวงศ์ชุมพรหรือว่าวัดคีรีวงศ์นะครับ
อดทนทำโยมอดทนทำแล้วทำจะเกิดทุกสิ่งทุกอย่างบางครั้งกว่าจะประสบความสำเร็จ
คีรีวงศ์ตั้งแต่
เราต้องอดทนฝ่าฟันปัญหาและอุปสรรค
ต้นน้ำ กลางน้ำปลายน้ำนะ
ถึงจะได้พบกับ
เราก็แจกยา
ความสำเร็จในชีวิต
สมุนไพร โควิด
ถ้าหากเราไม่อดทนเราย่อท้อต่อความทุกข์
ตอนนี้ก็แจกประมาณ
เราก็จะไม่ประสบความสำเร็จ
40 ถึง 50 ถาด
นะจ๊ะโยม ฝืนทำดีดีกว่าตั้งใจทำชั่วนะโยม
แจกฟรี แจกฟรีนะ
ฝืนทำความดีดีกว่าตั้งใจทำความชั่ว
เน้นคำว่า แจกฟรีแต่มันก็แพงนิดหนึ่งคือค่าส่งเราไม่สามารถรับผิดชอบได้
นะจำไว้ ฝืนทำความดี
คือค่าส่ง
ดีกว่าตั้งใจทำความชั่วเอาแล้วสิ
เรา ต้องการสินค้าเราหรือว่า
ฝืนทำความดีดีกว่าตั้งใจทำความชั่ว
ต้องการยาเราต้องเสียค่าใช้จ่ายในการขนส่งคือเสียค่าส่งตกประมาณ 40 ถึง 80
หัวข้อธรรมะในค่ำคืนนี้เพราะนั้นโยมตั้งใจฝืนทำความดีฝืนดูแลสุขภาพ
อืม ทั่วประเทศ
อย่าปล่อยปละละเลยในการดูแลสุขภาพ
เพราะว่าเป็นสมุนไพรที่หลวงปู่ท่าน
ใน ชีวิตประจำวัน
คิดค้นมา
ในชีวิตประจำวันเป็นแบบอย่างที่ดีของสามีเป็นแบบอย่างที่ดีของลูกของคนในครอบครัวชุมชนช่วยเหลือเผื่อแผ่ให้สังคมมี
ก็เขาก็ แพร่หลายไปทั่วประเทศ ส่วนมากในเมืองไทยมีนะครับอาจารย์หรือว่าเอกชนทั้งหมด ส่วนมากจะเข้าทางเมืองจันทร์มากกว่าเพราะว่าอาจารย์ที่ฉีดยาทางเมืองจันทร์แถวแรก
ความน่าอยู่สงบสุขในค่ำคืนนี้ ก็ข
แต่ที่โมเดลที่ นิสิตก็ที่
อเจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลายทุกๆคนทุกๆท่าน
บึง บอวิกเนี่ย
ที่กำลังรับชมรับฟังอยู่ถ้าหันว่าเป็นประโยชน์ช่วยไลค์ช่วยแชร์
ทาง ที่ ท็อป
เพื่อเป็นประโยชน์ให้กับคนอื่น
ตอนนี้ก็เนี่ยก็ทำห้องมา
นะอายุเท่าไหร่ก็แชร์เท่านั้นนะโยม
ผมอยู่หาพระอาจารย์กำลัง
อายุเท่าไหร่ก็แชร์เท่านั้น
ทำไลฟ์สด ทำห้องซูมอยู่
อายุ 50ก็แชร์50 ครั้ง
ผมก็เลยพู
ขอบุญกุศลที่เราท่านทั้งหลายได้รับชมรับฟังเป็นแล้วสดวัดคีรีวงศ์
ดมากไม่ได้ก็เลย ขอพูดประมาณนี้นะครับ
สดอยู่ก็ดีในขณะนี้หรือกลับมาย้อนชมอยู่ก็ดีถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็เก็บเกี่ยวจดจำไว้นำไปใช้ในการดูแลสุขภาพพบกันใหม่ ในค่ำคืนพรุ่งนี้ในเวลาเดียวกัน1 ทุ่มเป็นต้นไปกับสาระดีๆเกล็ดยาภูมิปัญญาสมุนไพรไทยหมอพื้นบ้านวัดคีรีวงศ์หรือว่าวัดน้ำตก
ครับ
ในค่ำคืนนี้ก็อำนวยอวยพรหัวใจทุกคนทุกท่านจงมีความสุขมีความเจริญขอเจริญพร